วันนี้มารีวิว Dmax slx นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง Direct สองจุดห้า ให้ดูนะครับ ตัวนี้สุดยอดประหยัดน้ำมันเลยนะครับ สภาพรถสวยทั้งคันนะครับ นี่ครับ สีสันนี่ไม่มีที่ติเลยครับ สวยนะครับ รถดูแลดีนะครับ สภาพดีอ่ะใครหาใช้งานมาเลยครับ ได้รถสวยไปแน่นอนคันนี้ เป็นตัว slx นะครับ คันนี้ขายไม่แพงนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้เครื่อง สองจุดห้า ไดเรกนะครับ ประหยัดน้ำมัน ตัวนี้คนหาใช้เยอะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนี่ครับ ภายในยังสวยๆอยู่นะครับ รถสภาพเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ดูแลรักษาดี นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องครับ ใครหาใช้งานรีบเลยนะครับคันนี้สวยๆเลย ได้เป็นตัว slx นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว นี่ครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีไอไม่มีดันนะครับ ดู เครื่องสมบูรณ์นะครับ เดินทางไกลสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบตัวแรกหน้าเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ นี่ครับ สีสันรอบคันก็สวย ไม่ต้องไปเก็บแล้วนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี ให้ดูด้านท้ายครับเนี่ยท้ายมีกระบะ liner นะครับ นี่ครับ ด้านท้ายเดิมๆเลยนะครับอ่ะโอเคครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่แพง ต่างจังหวัดก็มีบริการส่งได้นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ